เป็นเรื่องแล้วครับล่าสุดข่าวใหญ่นะครับอเมริกาเตรียมจะแจกเงินอีกแล้วนะครับ สองพัน stimmy ฮะแต่เดี๋ยวก่อนครับรอบนี้ไม่เหมือนเดิมครับนี่ไม่ใช่การพิมพ์เงินแบบดื้อๆนะครับแต่มันคือแผนการที่เรียกว่า Trump Tariff Dividend ฮะนี่คือสัญญาณว่าระบบกำลังมีปัญหาฮะและมันอาจจะส่งต่อให้บิตคอยน์ทะลุทะลวง ไปจนถึง สองแสนหรือเปล่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าข่าวนี้ให้ฟังครับโอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราต้องเคลียร์กันก่อนนะครับว่าไอ้ตัว สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ Stimmy รอบใหม่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับมันไม่ใช่การพิมพ์เงินแบบแบงก์กงเต็กในรอบโควิดที่ผ่านมานะครับสำหรับการอัดฉีดรอบนี้เรียกว่า Trump Tariff Dividend ฮะพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลทรัมป์จะไปตั้งกำแพงภาษีโหดๆกับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีนนะฮะแล้วไงต่อครับพอเก็บภาษีพวกนั้นได้เนี่ยก็เอาเงินก้อนนั้นนั่นแหละครับเอามาปันผลหรือว่าเอามาแจกให้กับคนอเมริกันนั่นเองคนละ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าเราๆสัก หกหมื่น กว่าบาทนั่นเองฮะก็เลยดูฟังดูดีเลยนะฮะฟังดูเหมือนว่าเอาเงินจากคนอื่นเนี่ยมาแจกให้กับคนในชาติเนาะแต่นี่แหละครับคือ pain point สำคัญนะครับนี่คือการทำสงครามทางการค้าเต็มรูปแบบและมันคือการอัดฉีดรูปแบบหนึ่งฮะไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่า tariff หรือว่าพิมพ์เงินสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เงินเฟ้ออยู่ดีฮะ ของมันก็จะแพงขึ้นอยู่ดีเพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันสูงขึ้นนี่คือระบบที่กำลังมีปัญหากำลังมีโอกาสจะ crash ลงไปหลังจากนี้ครับที่ต้องรอแต่เงินอัดฉีดจากรัฐบาลนั่นเองฮะทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับไอ้ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ tariff dividend ที่เขาพูดถึงกันมาเนี่ยมันอาจจะเด็กๆไปเลยนะครับเพราะว่านี่คือฉากหน้าที่เขาเอามาหลอกเรานะครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าตัว stimmy เนี่ยตัวจริงของมันเลยนะก็คือสึนามิฮะถามว่าสึนามิหน้าตามันเป็นยังไงครับมันคือสภาพคล่องทั้งหมดที่อัดฉีดเข้ามาในระบบครับเขาไม่ได้ให้เงินเราแค่ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์นะฮะเขากำลังพิมพ์เงินในระดับ trillion ฮะผ่านช่องทางที่ใหญ่กว่าเดิมฮะช่องทางที่หนึ่งนะครับคืออุ้มแบงค์ฮะพอดอกเบี้ยสูงเนี่ยแบงค์กำลังจะมีปัญหาเนาะรัฐบาลก็ต้องพิมพ์เงินออกมาอุ้มครับนี่คือการ stimmy ก้อนใหญ่ครับสองครับคลังสินค้า ที จี เอ ฮะเรียกได้ว่าพร้อมยิงเขามีเงินในคลังที่รอปล่อยเข้าสู่ระบบอีกเป็นล้านล้านเหรียญครับนี่ก็ stimmy ฮะช่องทางที่สามนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับก็คือหนี้สินที่ไม่มีวันหมดนะครับรัฐบาลทั่วโลกเป็นหนี้ท่วมหัวนะฮะทางเดียวที่จะรอดก็คือการปริ้นเงิน ใหม่มาจ่ายหนี้เก่านี่คือการลดค่าเงินที่เราถืออยู่ในทุกๆวันนี้นี่เองฮะทีนี้พอเขาพิมพ์เงินออกมาเยอะๆเนี่ยเงินมันก็เฟ้อหลายท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับทีนี้ถามว่าเขาแก้ไขปัญหายังไงพอทราบไหมครับเขาก็ออกกับดักใหม่มาให้เราครับอย่างเช่นตัวอย่างก็ล่าสุดก็จะเป็นในเรื่องของไอเดียผ่อนบ้านห้าสิบปีนะฮะเรเดียวฟังดูดีเนาะก็โอเคนะผ่อนบ้านห้าสิบปีนี่ลืมไปเลยว่าผ่อนบ้านหรือว่าอาจจะผ่อนอยู่จนผ่อนไม่หมดด้วยซ้ำฮะเรียกได้ว่าผ่อนน้อยลงนะผ่อนบ้านห้าสิบปีชิวๆปกติสามสิบปีก็เยอะแล้ว มีโอกาสจะไปถึง ห้าสิบ ปีแน่ๆแหละนะฮะแต่นั่นก็คือทาสหนี้ชัดๆเลยฮะคุณจ่ายแค่ดอกเบี้ยเนี่ยก็ปาเข้าไป ยี่สิบห้า ปีแล้วครับสุดท้ายคุณก็ตายก่อนที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านซะอีกนะส่วนใหญ่นะก็ถ้าแบบมีบ้านตอน สี่สิบ ห้าสิบอะนะเก้าสิบอะกว่าจะบ้านกว่าบ้านจะหมดนะฮะทีนี้ถามว่าแล้วใครรวยจากกรณีนี้ครับก็แน่นอนธนาคารอยู่แล้วนะฮะและใครล่ะที่กว้านซื้อบ้านไปหมดไม่ว่าจะเป็น BlackRock นะฮะ Blackstone และสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่นั่นเองฮะพอจะเห็นภาพไหมครับซึ่งถ้าพูดถึง BlackRock เนี่ยผมเคยเห็นข่าวก่อนหน้านี้เนาะที่เขาได้ออกมาบอกนะครับว่า คุณ own nothing คุณจะมีความสุขนะฮะหรือว่าเราไม่ต้องเป็นเจ้าของอะไรเลยเราก็จะมีความสุขนะครับโอเคก็ ไม่รู้ว่าเขาทำตรงข้ามกับเราหรือเปล่านะฮะเรียกได้ว่าซัดเต็มข้ออยู่เหมือนกันในณขณะนี้ฮะโอเคพอจะเห็นภาพเนาะว่านี่คืออ่าสังคมนิยมสำหรับคนรวยคนรวยกับสถาบันที่จะได้ประโยชน์จากการพิมพ์เงินส่วนคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยก็ได้แต่หนี้ซัดไป ยี่สิบห้า ปีนะครับถ้าผ่อนบ้าน ห้าสิบ ปีนั่นเองฮะทีนี้ถามว่าแล้วบิตคอยเกี่ยวอะไรกับเรานะฮะเกี่ยวเต็มๆครับนะในโลกที่ทุกอย่างนะมันถูกสร้างมันถูกเสกขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นหนี้เป็นบ้านนะฮะผ่านการ leverage ห้าสิบ เอ็กซ์ กันนะเพื่อนๆ Bitcoin คือของจริงฮะชิ้นเดียวที่คุณครอบครองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะคุณซื้อหุ้นคุณไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นนะฮะ BlackRock เป็นเจ้าของให้คุณ แต่ Bitcoin ถ้าคุณถอนมาเก็บไว้เองเก็บไว้ใน Hardware Wallet มันก็คือเป็นสิ่งของของคุณ แต่เพียงเจ้าเดียวนั่นเองฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดมันมีจำกัดเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเป๊ะๆเลยนะฮะส่วนทางกับเงิน fiat ที่มีได้ไม่จำกัดนะครับทีนี้ถามว่าแล้วกรณีแบบนี้มันจะทำให้บิตคอยน์พุ่งไป สองแสน เหรียญหรือเปล่านะครับก็ถ้ามันจะไปขนาดนั้นเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งหรือว่ามีส่วนสำคัญเลยก็เป็นในเรื่องของสถาบันที่ผมได้พูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือ BlackRock เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มบริษัทที่รวยที่สุดเลยแหละนะครับนะบริษัทอยู่ใน Fortune ห้าร้อย เขารู้ความลับนี้แล้วนะฮะเขาได้สร้างสะพานที่เรียกว่า Bitcoin อี ที เอฟ ขึ้นมาเพื่อขนเงินมหาศาลของพวกเขาทั้งหมดหลายสิบ trillion เนี่ยวิ่งเข้าหา Bitcoin ได้เลยฮะจำตอนที่ shutdown คราวก่อนได้ไหมครับ Bitcoin วิ่งจาก สี่พัน ไป หกหมื่นเก้าพัน นะตอนนั้น Government shutdown นะตอนนี้ Government ก็ shutdown อยู่นะ แสนหนึ่งไปเท่าไหร่อันนี้ นะฮะไม่อยากจะกล่าวนะครับไปคิดกันเอาเองนะฮะรอบนี้มันคือสึนามิครับ demand เนี่ยมหาศาลจากสถาบันวิ่งเจอ supply ที่โคตรจำกัดราคา สองแสน เหรียญมีความเป็นไปได้หรือเปล่าผมว่าถ้าไม่ใช่ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีหน้าหรืออีกภายในห้าปีข้างหน้า สองแสน เหรียญคิดว่าไม่ใช่ความฝันนะครับคิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นั่นเองครับเพราะว่ามันคือคณิตศาสตร์เนาะบิตคอยน์ไม่สามารถที่จะปริ้นหรือว่าพิมพ์เงินเพิ่มออกมาได้อยู่แล้วครับเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า เกมการเงินมันเปลี่ยนไปแล้วครับไอ้ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ stimmy เนี่ยที่เขาแจกเนี่ยมันคือยาพิษที่เคลือบน้ำตาลครับมันทำให้ของจริงหรือว่า asset ต่างๆเนี่ยแพงขึ้นจนเราไม่สามารถเอื้อมถึง ได้เลยฮะในเกมนี้มันมีผู้ชนะกับผู้แพ้ครับนักลงทุนที่ฉลาดจะไม่รอเงินแจกครับแต่เขาจะหนีออกจากระบบเงินที่มีปัญหาที่พังอยู่ไปสู่สินทรัพย์ที่แท้จริงนั่นเองครับสรุปนะฮะข่าว สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ Stimmy เป็นแค่ฉากหน้าครับมันคือ tariff dividend ไม่ใช่การปริ้นเงินหรือว่าพิมพ์เงินตรงๆแบบช่วงโควิดที่ผ่านมาครับสองนะ pain point ของมันก็คือเงินกำลังมีปัญหาครับรัฐบาลทั่วโลกต้องปริ้นเงินหรือว่า stimulus นั่นเองฮะเพื่ออุ้มระบบนะฮะสามครับ stimmy ที่แท้จริงนะคือการพิมพ์เงินระดับ trillion ผ่านการอุ้มแบงก์ คิว อี การก่อหนี้สี่ครับการพิมพ์เงินครั้งนี้คือการปล้นความมั่งคั่งและสร้างกับดักหนี้ อย่างเช่นผ่อนบ้านห้าสิบปีนะฮะ ให้คนรวยหรือว่าสถาบันกวาดสินทรัพย์เหล่านี้ไปนั่นเองฮะห้าครับ Bitcoin คือเรือชูชีพครับเพราะว่ามันจำกัดและเป็นของคุณจริงๆหกครับตอนนี้สถาบันกำลังขนเงินเข้ามาอย่าง Bitcoin ผ่าน อี ที เอฟ แล้วครับเจ็ดครับและเมื่อ demand มหาศาลเจอกับ supply ราคา Bitcoin สองแสน เหรียญอาจจะมีความเป็นไปได้หลังจากนี้นั่นเองครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณสวยๆนะครับจากทาง Stock Signal Screener โปรแกรมที่ช่วยคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัวส่งไปในอีเมลของพวกเรานะครับก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันได้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็จะได้เป็นตัวช่วยประหยัดเวลาให้กับคุณส่งมาในอีเมลทุกๆเช้าอยู่แล้วนะฮะโอเคขอไปดูสัญญาณวีเขียวแดงๆนะมี Netflix นะขอดูซิว่า Netflix สวยๆขนาดไหนนะฮะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะย่อหล่อๆเลยแหละนะนี่มีสัญญาณเรียบร้อยนะครับสำหรับ การย่อลงมาของ Netflix รอบๆนี้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นเหมือนกับรอบกันก่อนหรือเปล่าเวลาที่เกิดในเรื่องของวีเขียวแดงก็จะเป็นจังหวะสวยๆแบบนี้นี่เองฮะจะมีจุดๆแบบนี้ส่งไปให้นะครับก็เห็นว่าย่อหล่อๆเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าย่อครั้งนี้จะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่ที่มันย่อถ้าเราดูก็ จะยิ้มยิ้มได้นั่นแหละนะโดยเฉพาะหุ้นเทคสหรัฐที่ขึ้นมาใช้ได้เลยนะอยากให้คริปโตขึ้นแบบนี้บ้างนะก็รอดูแล้วกันนะว่าคริปโตจะขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็หลายๆครั้งถ้า time frame week เขียวแบบนี้นะฮะ time frame day แดงเนี่ยเราก็จะเป็นจังหวะที่หล่อๆนั่นอ่านั่นเองนะฮะก็คิดว่าสกรีน หุ้นต่างๆเหรียญต่างๆที่นำมามอบให้ก็น่าจะได้ไอเดียกันนะครับนะก็เข้าไปเช็คอีเมลกันด้วยนะสำหรับคนที่สมัครไปแล้วนะครับก็แนะนำสมัครเป็นตัว เก้าพันเก้าร้อย เป็นรายปีเนาะมันจะได้ฟรีประมาณแบบ ประหยัดไปประมาณ สามพัน นะทั้งอีบุ๊กทั้งเอ่อ เอ่อฟรีไปสองเดือนนะครับเฉลี่ยวันละยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับโอเคมีอีกฮะขอดูสักนิดนึงคริปโตไม่มีนะวันนี้ไม่มีคริปโตวีเขียวแดงนะฮะ โอเคถ้าเป็นเอาเป็นหุ้นไทยบ้างแล้วกันเนาะ แซด เอ เอ ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะ แซด เอ เอ คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค เกิดสัญญาณวีเขียวแดงนะฮะ โอเคนะฮะก็เลยดูว่า week ขึ้นมา time frame day กำลังย่ออยู่นะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ารอบนี้โอ้โหแต่กราฟแปลกๆเหมือนกันเนาะกราฟดูนิ่งๆนะฮะโอเค กราฟมันดูไม่ค่อยเป็นเทรนด์เท่าไหร่นะขอดูตัวอื่นซินิดสักนิดนึง ซี ซี พี ซิเป็นไงนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ ซี ซี พี อยู่ในเซ็ต โอเค อืมอืมอันนี้โอเค อันนี้ลงลงมาตลอดเนาะ แล้วเกิด week เขียว day แดงไปรอบนี้ อันนี้ fail นะฮะเรียกได้ว่า week เขียว day แดง แต่ถ้าหลุดก็ต้อง cut ออกนะฮะ รอบนี้ week เขียวมาแล้วนะ time frame week ถ้าเราดู time frame week เขียวขึ้นมาแล้ว หมายถึงว่า เอ็ม เอ ซี ดี week เนาะ ถ้าใครยังไม่รู้ week เขียว day แดงคืออะไร ลองลองดูในคลิปวิดีโอด้านใต้ คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ผมอธิบายเอาไว้แล้วนะครับ ก็ตอนเนี้ย week เขียวแต่ time frame day เนี่ยมันย่อแดงมาแล้วนะครับ ก็เลยมีจุดจุดจุดเขียวๆแบบนี้ แจ้งเตือนให้กับเรานะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งแล้วกันที่เวลา week เขียว day แดง week เขียว day แดงมันก็จะมีจังหวะในการย่อให้เราได้ของที่ราคาถูก ๆ ลงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น ก็เวลาที่เกิด week เขียว day แดงก็จะมีจังหวะสวยๆในหลาย ๆ ครั้งนั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าที่ได้สกรีนส่งไปให้เพื่อนๆจะเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ไอเดียกันนะครับ โอ้ time frame week ก็มีเยอะนะ ใครที่แบบชอบ time frame ระยะยาวๆหน่อยนะครับ ถือที่ หก เดือนอะไรแบบนี้ time frame week ก็เริ่มมาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ